วันนี้ผมจะมาแบไต๋ ASUS ZenBook Pro Duo 15 OLED UX ห้าแปดสอง โน้ตบุ๊กสองหน้าจอ สเปค gaming มันดียังไง คุ้มค่าแค่ไหน มีข้อสังเกตอะไร และจะเหมาะกับใครบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ ขอเกริ่นกันก่อนนะครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นต่อยอดมาจาก ASUS ZenBook Pro Duo UX ห้าแปดหนึ่ง ที่เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วนะครับ โดยรุ่นนี้ทำการอัปเดตหน้าจอ ScreenPad Plus ให้ล้ำขึ้น ที่ว่าอัปเดตก็คือเมื่อเราเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับ ก็จะมีกลไกยกจอทำมุมขึ้น เก้าจุดห้า องศากับตัวเครื่องเราแบบนี้ ซึ่งช่วยลดแสงสะท้อนทำให้มองง่ายขึ้น แถมยังมีเทคโนโลยี เอ เอ เอส Plus Active Aerodynamic System ที่ช่วยให้ระบายความร้อนดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ครับดูกันต่อที่สเปคครับ นี่คือหน้าจอหลัก OLED ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด โฟร์ เค เห็นไหมครับ ภาพที่ได้นี่คมกริบเลย แถมยังแสดงสีได้สมจริงระดับ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่รองรับโดย Pantone ถ้าเทียบกับ เอส อาร์ จี บี ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจอทั่วไปจะอยู่แค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้ขอบเขตการแสดงสีของ ดี ซี ไอ พี สาม จึงกว้างกว่าครับ ซึ่งปกติค่านี้นี่เขาใช้ในวงการสร้างหนังในอเมริกาด้วยนะครับ ถ้าเอาไปใช้ในงานระดับมืออาชีพนี่วางใจได้เลยแต่ถ้าจะเอาไปดูหนังก็ฟินอีกแบบนะครับ เพราะมี VESA Display เอช ดี อาร์ ทู Back ห้าร้อย ที่แสดงสีดำได้ดำสนิท หรือถ้าต้องอยู่กับหน้าจอนานๆ ก็มีการรับรองจาก TÜV Rheinland ว่าช่วยตัดแสงสีฟ้าได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยในการถนอมสายตาครับ ต่อมาคือหน้าจอ ScreenPad Plus ครับ ที่ทำการอัปเดตทั้งรูปร่างหน้าตาภายนอก และซอฟต์แวร์ภายในอย่าง Screen Expert สองจุดศูนย์ ช่วยเรื่องการใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ ตัวสเปคจอเป็นแบบ แอล ซี ดี ไอ พี เอส ความละเอียด โฟร์ เค ขนาด สิบสี่ นิ้วครับ แสดงค่าสี เอส อาร์ จี บี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะไม่มากเท่าจอหลักแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปครับ ถามว่าจอนี้เขาใส่มาให้ทำไมก็ต้องบอกว่า ASUS เขาเน้นเรื่อง productivity ครับ ที่ส่งเสริมให้เราใช้งานโน้ตบุ๊กได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ผมเล่าแบบนี้ครับโดยปกติผมทำงานหลายโปรแกรมครับ เวลาแชทเด้งก็ต้องสลับไปดูสลับไปสลับมายุ่งยากปวดหัว แต่อันนี้ไม่ต้องเลยครับ เราเลื่อนแชทไปไว้ที่จอล่างด้วยด้วยปุ่มนี้เลย แล้วเวลามีแชทเข้ามาก็แค่เหลือบตาไปมองได้เลยครับ ถ้าจะตอบไลน์ก็ทัชจอแล้วพิมพ์ตอบแบบนี้ได้เลยครับ จอหลักก็ทัชได้นะครับ แล้วเรายังสลับหน้าต่างบนล่างแบบง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มสลับบนคีย์บอร์ด แต่ถ้าอยากดูแบบเต็มตาทั้งจอบนจอล่างก็ลากใส่ View Max ได้เลยครับแต่ถ้าหน้าต่างไหนเปิดบ่อยก็จะมี Task Group บันทึกไว้ได้นะครับ เช่นผมจะเปิดเบราว์เซอร์ไว้ด้านบน ส่วนด้านล่างก็จะเปิด ไลน์ทิ้งไว้พร้อมกับ Spotify โดยทั้งสองจอเราจะแบ่งได้สูงสุด เจ็ด หน้าต่างครับ และบันทึกไว้ได้ทั้งหมด สี่ รูปแบบ ซึ่งเราอาจจะเอาไว้ทำงานกลุ่มหนึ่งและเอาไว้พักผ่อนกลุ่มหนึ่งก็ได้ครับ นอกจากนี้ ASUS ก็ยังไปร่วมกับ Adobe พัฒนาฟีเจอร์ Control Panel ขึ้นมาให้กับสาย Production ด้วยนะครับ สามารถเปลี่ยนหน้าจอให้กลายเป็นแผงควบคุมกับ Adobe ได้ อย่าง Photoshop Lightroom Classic Premiere Pro After Effects เปิดปุ๊บก็จะรันขึ้นมาให้แบบนี้เลยครับ เราก็สามารถกดปรับแต่งค่าได้เลย แต่ถ้ารู้สึกไม่ถนัดก็สามารถปรับแต่งให้ออกมาเป็นสไตล์แต่ละคนได้เลยครับ อีกจุดที่น่าสนใจนะครับก็คือหน้าจอทั้งสองรองรับการวาดเขียนด้วยปากกา ASUS Pen ที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับ ตามสเปคแล้วสามารถลงน้ำหนักหนักเบาได้ถึง สี่พันเก้าสิบหก ระดับเลยทำให้ลายเส้นที่ออกมานั้นเป็นธรรมชาติเสมือนกับเขียนจริงๆเลยครับ โดยสรุปนะครับหน้าจอที่ให้มาก็ถือว่าใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย รวมไปถึงสเปคที่ให้มาในระดับมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับช่างตัดต่อ ช่างภาพ ยูทูบเบอร์หรือ graphic design ก็เหมาะเลยล่ะครับ มาดูรอบๆตัวเครื่องกันบ้างครับ ด้านบนจะเป็นกล้องเว็บแคม เจ็ดสองศูนย์ พี แล้วก็มีระบบ ไอ อาร์ ปลดล็อกด้วยใบหน้า ส่วนด้านบนจะมีไมโครโฟนอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ส่วนคุณภาพภาพและเสียงจะเป็นยังไงไปชมกันครับ และนี่คือภาพและเสียงจาก ASUS ZenBook Pro Duo สิบห้า OLED UX ห้าแปดสอง เป็นไงครับ เพราะไหมครับ เดี๋ยวฟังกันดู ฉันยังคงร้องเพลงอยู่ ทำเหมือนว่าเธอยังอยู่ เสียงที่ได้จากลำโพง Harman Kardon ถือว่าโอเคเลยครับ โอ้โห เพราะจังเลย มาพูดเรื่องคีย์บอร์ดกันบ้างครับ ปกติแล้วตำแหน่งคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กทั่วไปก็อยู่ตรงกลางของตัวเครื่องนะครับ แต่ ASUS ZenBook Pro Duo สิบห้า OLED รุ่นนี้จะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องครับ ใช้แรกๆอาจจะต้องปรับตัวนิดหน่อย แต่เขาก็แถมที่รองมือมาให้นะครับ ช่วยพิมพ์ได้สบายมากขึ้นครับ ส่วนสัมผัสของปุ่มกดก็แน่นเด้งนิ้วดีครับ ต่อมาเป็น touchpad พร้อม numpad ในตัว กดค้างไว้เพื่อเรียกออกมาแบบนี้ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีที่รองเครื่องแถมมาให้ด้วยครับ เอาไปแปะเพื่อเพิ่มความสูงให้ตัวเครื่อง ช่วยพิมพ์ถนัดมือขึ้น แถมยังช่วยเพิ่มช่องระบายความร้อนใต้เครื่องด้วย รุ่นนี้ยังมีดีไซน์หรูหราตามสไตล์เซนนะครับ ตัวเครื่องนั้นมีสีเดียวคือสีน้ำเงินเข้ม Celestial Blue ฝาหลังมีการขัดลายเป็นวงกลมครับ ที่เสริมให้โลโก้ดูเด่นขึ้น วัสดุก็ทำจากแมกนีเซียม อลูมิเนียมอลลอยที่แข็งแรง แต่แอบติดรอยนิ้วมือง่ายไปหน่อยครับ ส่วนเครื่องก็มีการตัดขอบให้เงาเป็นแบบนี้เลย มาดูที่ด้านการพกพากันบ้างครับว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวชั่งกันเลยครับ เอาตัวเครื่องก่อนนะ น้ำหนักที่ได้ สองจุดสี่แปด ครับ ถ้าเราจะพกไปด้วยเราก็ต้องพกอะแดปเตอร์ไปด้วยใช่ไหมฮะ ไปดูอะแดปเตอร์กันครับว่าหนักเท่าไหร่ น้ำหนักเมื่อรวมอะแดปเตอร์อยู่ที่ สามจุดหนึ่งเจ็ด ครับ อย่างที่สามก็จะมีปากกาด้วยนะครับ เมื่อรวมปากกาก็จะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเก้า ครับ สุดท้ายมีที่รองมือด้วยนะครับ รวมทุกอย่างกันแล้วจะอยู่ที่ สามจุดสามแปด กิโลกรัม ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูความหนาตัวเครื่องกันบ้างครับ ความหนาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์แปด มิลลิเมตรครับ ความหนาก็กำลังดีนะครับ น้ำหนักก็ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่สำหรับโน้ตบุ๊กไซส์นี้นะครับ ส่วนกระเป๋ามีแถมมาให้ด้วยนี่สวยงามสีเท่เลยล่ะครับ ต่อไปมาดูด้านพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ช่องแรกนะครับเป็นช่อง ดี ซี ช่องที่ สอง เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด สองจุดหนึ่ง ที่สามารถต่อจอแยกได้ถึง แปด เค เลยครับ ช่องสุดท้ายเป็นช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ ดูพอร์ตอีกด้านหนึ่งบ้างครับ ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี เอ สามจุดสอง นะครับ หนึ่ง พอร์ต มีพอร์ต Thunderbolt สาม สอง พอร์ตนะครับ ตรงนี้สามารถต่อจอแยก โฟร์ เค ได้ถึง สอง จอเลยครับ ในส่วนของพอร์ตโดยรวมก็ถือว่าให้มาเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ส่วนใครที่ต้องการใช้ Memory Card ก็ต้องซื้อ card reader มาต่อเอาเองนะครับ มาพูดเรื่องสเปคและประสิทธิภาพกันบ้างนะครับ ASUS ZenBook Pro Duo สิบห้า OLED นั้นใช้ ซี พี ยู รหัส H ครับ หรือว่า High Performance นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแรงนะครับที่ออกแบบมาสำหรับการทำงานหนักๆ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อแต่งรูปเล่นเกมก็ทำงานได้เร็วและ smooth เลยครับ ซึ่งปกติแล้วพวกรหัส H นะครับจะอยู่ในโน้ตบุ๊ก gaming นะครับ แต่นี่ ASUS เขาเอารหัส H เนี่ยมาอยู่ในโน้ตบุ๊ก ZenBook นะครับ ก็เอาใจสายใช้งานหนักเลยล่ะครับ ส่วนการเชื่อมต่อก็เร็วหายห่วงครับกับ Wi-Fi หก Gig Plus ส่วน ซี พี ยู นั้นก็ใช้ Intel Core ไอ เจ็ด รหัส หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ เอช พร้อมกับการ์ดจอแยกที่แรงไม่แพ้กันอย่าง NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ แปด กิก จี ดี ดี อาร์ หก ส่วน RAM ก็ให้มาเป็น สามสิบสอง กิกครับ เปิดโปรแกรมเยอะๆ ทิ้งไว้ไม่มีปัญหาเลย ส่วนความจุ เอส เอส ดี นั้นก็เป็นแบบ เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ ด้านประสิทธิภาพนะครับ เราก็ทดสอบ ซี พี ยู ด้วย Geekbench ห้า ผลคะแนนแบบ Single Core อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสอง คะแนน และ Multi Core อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย คะแนน ส่วนการ์ดจอก็ test ผ่าน ทรี ดี Mark Time Spy Extreme โฟร์ เค ได้คะแนนไป สี่พันสามร้อยหกสิบแปด คะแนนสำหรับหน่วยเก็บข้อมูล เอส เอส ดี ก็ทดสอบด้วย Crystal Disk Mark ความเร็วอ่านอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เมกะไบต์ต่อวินาที ส่วนการเขียนอยู่ที่ สามพันสิบสอง เมกะไบต์ต่อวินาที โดยรวมคะแนนทั้งหมดถือว่าสูงมากนะครับ หากเรานำโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปเทียบกับโน้ตบุ๊ก gaming ตัวอื่นครับสำหรับการเล่นเกมสเปค Intel ก็ต้องบอกว่าเพียงพอเลยล่ะครับ สามารถปรับภาพ Full เอช ดี กับเกม Cyberpunk ได้แบบลื่นๆเลยครับ ด้านการ render วิดีโอในระดับ โฟร์ เค พร้อมเอฟเฟกต์ระดับที่ใช้ลงในเพจแบไต๋ก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับ ภาพรวมของ ASUS ZenBook Pro Duo สิบห้า OLED ก็ต้องบอกว่าเพียงพอกับการเอาไปใช้งานอย่างจริงจังนะครับ อย่างสายตัดต่อก็มีจอ OLED สีตรง ภาพคม บวกกับ Control Panel ช่วยเพิ่มความสะดวกเวลาใช้งานโปรแกรมตระกูล Adobe แต่ถ้าเป็นสาย Creator ที่ต้องทำงานแบบ Multitasking หน้าจอ ScreenPad ก็ถือว่าช่วยได้มากเลยครับ จะไปเปิดงานเล่นเว็บ หรือแชทไปพร้อมๆกันก็ทำได้ ส่วนสายเล่นเกมที่ต้องการเน้นประสิทธิภาพ ก็ต้องบอกว่าเล่นได้แบบสบายๆลื่นปรึ๊ดเลยครับ รีวิวที่ดีต้องมีข้อสังเกตครับ จากที่ผมใช้งานมาผมเจออยู่ สอง ข้อสังเกตด้วยกัน ข้อสังเกตที่ หนึ่ง จุดแรกก็คือตรงกลไกการยกหน้าจอขึ้นครับ เวลาปิดนี่ต้องเช็คดีๆนะครับว่ามีอะไรอยู่ด้านในหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากมีนี่อาจจะทำให้จอแตกได้เลยครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือ touchpad ครับที่มีขนาดค่อนข้างเล็กทำให้ลากเมาส์จากมุมหนึ่งถึงอีกมุมหนึ่งภายในครั้งเดียวไม่ได้ ต้องลากหลาย ๆ ครั้งครับ แนะนำให้แก้ด้วยการเสียบเมาส์เวลาใช้งานครับ หรือเราจะใช้ฟีเจอร์ใหม่ของ Screen Expert สองจุดศูนย์ ในรุ่นนี้ ด้วยการใช้ สาม นิ้วจิ้มที่ ScreenPad Plus ครับ เพื่อเรียก Touchpad แบบเต็มหน้าจอแบบนี้เลยครับ ก็จะใช้งานได้สะดวกขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ๆ เลย สุดท้ายนะครับ รีวิวที่ดีต้องมีราคา ASUS ZenBook Pro Duo 15 OLED UX ห้าแปดสอง ที่มาพร้อม ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด Generation ที่ สิบ มีค่าตัวอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าคุ้มเลยนะครับ ถ้าจะหาโน้ตบุ๊กที่ครบจบในเครื่องเดียวแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ สเปค หน้าจอและการพกพาครับสำหรับการรับประกันนะครับ ก็มี ASUS Exclusive Care ครับ ได้แก่บริการซ่อมถึงที่ สาม ปี Local On-Site Service ประกัน ห้าสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก สาม ปี International Warranty และประกันอุบัติเหตุ หนึ่ง ปีเต็ม Perfect Warranty นอกจากนี้แล้วยังมี Microsoft Windows สิบ Home และ Office Home and Student สองพันสิบเก้า ติดตั้งมาตั้งแต่โรงงานใช้งานกันได้ยาวๆเลยครับ ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ แต่ถ้าสแกนไม่ทัน ไปกดลิงก์ในแคปชั่นได้เลย